สวัสดีครับ ผมพบกับผมปังปอนสามเปกครับ คนเก่าคนเดิมครับ เพิ่มเติมเดี๋ยวบอกอีกเท่านึง นะครับ นี่นี่พามากินผัดกะเพราครับ หมู่เพิ่นขอมาหมู่เพิ่นเบิ่งนำกัน บ่บอกหรอกครับ แต่ว่ามันชื่อผู้ครับ ชื่อมันชื่อดากครับ มันขอมาว่า มันทักมาว่า ผัดกะเพราไข่ดาวเนี่ยเพิ่นว่านี่ครับได้โอกาสพอดีเลยครับ ผมก็อยากพอดี ก็เลยจัด กะเพราหมูครับผมนี่ ข้าวเช้าเพิ่ง ข้าวเช้าแล้วครับนี่ เพิ่งกรีดยางมา เขาก็เลี้ยวนะครับผม เลยหิวๆพอดีแหละ เลยถือเลยครับ คลิปนี้คลิปพิเศษ เพื่อคำอันเข้าอันมันขอมานะครับหมูขอมาครับผมจัดไปครับผม กะเพราหมูไข่ดาว ก็แบบต้องมา ถึง อีกแท่งแบบเส้นลังแบบเส้นลัง อืม ครับครับครับ ครับผมก็สิบ่ว่าหยังหลายครับผม เชิญครับ กะเพรา หมูไข่ดาว อืม ขอบเจ้าครับผม อืม อืม ร้อนๆเลยครับผมเนี่ย ขออนุญาตถอดเสียด้วยครับยังสะดวกครับจังบ่เอานะ อืม เฮ็ดเองนะครับ บ่ได้ซื้อเพิ่นครับ เอา แฟนเฮ็ดให้ครับผม ทำอยู่ เพื่อพี่น้องครับผม ต้องจิบน้ำน้ำก่อนครับเดี๋ยวมันสีแค้น อืม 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 อืมเผ็ดเด็ดกลางครับ ไม่เห็นไทย ฮะเพื่อพี่น้องครับเนี่ย เพื่อเพื่อ อืมเนี่ยลงเบิดแล้ว อืม ตามเรียกตามคำขอเด้อผู้ ครับ เขาเห็นในตัวละจ้าอืม กะเพราไข่ดาวตัวให้ยาก อย่าลืมอย่าลืม ที่สัญญาตกลงกันไว้อย่าลืมเด้อ เบิ่งคลิปนี้แล้วนะ อืม ข้าวเช้าครับข้าวเช้า อืม นี่น้ำซุปครับ เผ็ดเผ็ด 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 อืม ว้าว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  พูดดีมาเบิ่งกินข้าวแล้วบ่น้อครับ ลืมถามด้วยคอมเมนต์มา ในเด้อครับว่าข้าวแล้วบ่ อืม ครับคือออกกันครับพี่น้องแพ้ ข้าวเผ็ดทั้งแซ่บครับผม สิเบิร์ดแล้วครับ อืม คำสุดท้ายครับพี่น้อง ปิดคลิปแล้ว อืมอืมพี่น้องอืม เปลี่ยนเป็นน้องได้หนึ่ง คำสุดท้ายคำสุดท้ายอืมไปละไปละ ไปละอืม เบิดครับเกลี้ยง อิ่มพอดีครับนั่น สุดยอด ห้องเพลทั้งแผบอัน ทั้งแฟะทั้งแผบอะไรไปมา ยำเขากันยังบอกว่า ทั้งเซฟทั้งแซบเนี่ยทั้งเซฟทั้งแซบอะไร ทั้งเพชรทั้งแซบครับผม ทั้งแผดเลย แผดแผดพี่น้องแผด ครับผมปิดคลิปแล้วครับผม ก็ย่างที่ว่าไว้ครับผม โอ้ยเดี๋ยวฝากตัวเนาะฝาก ฝากซะก่อนเลยเด้อครับ ฝากช่อง ช่องปังปอนสามเป๊กนี่เด้อครับช่องน้อยๆนี่ก็ฝากนี่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อครับ เพื่อมีกำลังใจเป็น ให้เฮ็ดคลิปหน้าเนาะครับเนาะ คือเก่าครับผม อย่างที่ว่าไว้ครับ เต็งหม่งตือสีแซ่สีซุยสีลุยไปถึกด่า คือเก่าล่ะครับ มาที่ว่าเร็วก็ยังแพ้ล่าเพราะว่าลาไปก่อนครับ